สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดต ในส่วนของทุเรียน นูนนะครับ ภาพ อาจจะเห็น ไม่ชัดนะครับ โอเค ชัดแล้วนะครับ ใช้ไม้เซลฟี่หน่อยนะครับ ก็ ประมาณเฉพาะ ต้นนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก เอ่อ สองรุ่นนะครับ มีสองรุ่นด้วยกัน นะครับ สองรุ่นด้วยกัน รุ่นนี้ประมาณสัก ฝ่ามือได้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ น่าจะได้ประมาณสัก สิ้นเดือนกลางเดือนเมษาน่าจะได้แล้วครับ ส่วน ตรงนี้ก็ประมาณกลางเดือนเมษาครับ แล้วลูกก็ ใหญ่ก็โตก็งามแล้วครับ ไอ้ครั้งก่อนที่เรามาเห็นว่า บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวขี้เหร่ขี้เหร่นะ ก็จะออกมาทรงนี้นะครับ ก็ ใช้ปุ๋ยที่เบ่งพู ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สองภูใหญ่ๆนะครับสองภูใหญ่ นะ ภูเล็กภูใหญ่ ก็มี ครับ ชมกันไอ้นี่ก็เล็กกันเลย อีกสักหน่อยก็คงจะใหญ่นะครับ นะ อันนี้รองเท้าบูทเขาบอกรองเท้าบูท รองเท้าบูทอันนี้ก็จะได้สักภูหนึ่งก็ยังดีนะครับ ต้นนี้เหมือนว่าปีที่แล้วต้นนี้ออกเยอะมากแต่ปีนี้ได้ไม่กี่ลูกนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับปีเว้นปี ให้เขา สะสมพลังกันไป ต้นนี้ก็ได้สัก สามสิบสี่สิบลูกนะครับ นี่ตัวนี้เอียง เอียงเลย ก็โดนลม ช่วง ฤดูมรสุมนะครับใกล้ๆทะเลเนี่ยก็จะ มีลมมากันเยอะนะครับ ขึ้นลง ก็ โค่นหักไปสามต้นแล้วนะครับก็เสียดายเหมือนกัน นะครับ จากครั้งที่แล้วเมื่อสอง อาทิตย์ก่อนผมก็คุยเรื่องเกี่ยวกับ สงครามรัสเซียกับยูเครนได้ สิบสี่ วัน มาวันนี้ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ ยี่สิบห้า วันมาแล้ว นะ เช่นกันกับข่าวแตงโมก็ยังไม่จบนะครับ คุยกันต่อไปเป็น เรื่องที่เราต้อง คุยกัน แล้วก็ ฟังกันจนน่าเบื่อสำหรับทีวีเมืองไทยนะครับ ก็ประมาณนี้เมืองนอกก็คงจะไปถึงไหนแล้วมั้งครับ แต่เมืองไทยเรายังคุยเรื่องแตงโมอยู่นะครับ อ่ะมาดูทุเรียนกันก่อน ต้นนี้ก็โอเคนะครับต้นนี้โอเคจะได้ นะกระวานอย่าลืมนะครับ หาไปปลูกนะครับ ใต้ร่มร่ม ใต้ร่มไม้นะครับ เขาชอบร่มร่ม นะเขาชอบร่มร่ม เมื่อร่มร่มแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ ดูต้นนี้ ต้นนี้ ก็ลูกก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็พอมีกินสำหรับเดือนเมษายนนะครับ พอมีได้ทานบ้างนะครับ แต่เดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะออกประมาณเดือนพฤษภาชัวร์เลยอย่างเงี้ย นะครับ หลายต้น ก็จะประมาณเดือนพฤษภา นะครับสำหรับสวนเรา ต้นนี้ปีที่แล้วไม่ ออกปีนี้ก็ได้ประมาณสิบยี่สิบลูกนะครับ ใหญ่แต่ตัวบ้าใบครับ พวกนี้บ้าใบ แต่วันนี้ก็ลูกดกอยู่ นะบ้าลูกเหมือนกัน นี่ก็ใช้ได้นะครับ อ่าก็ดูดีขึ้นดูดีขึ้น นี่ครับมี มีดูดีขึ้นนะครับ ต้นคู่ เราปลูกไว้นี่ก็ล้มไปครับ เจอลม ก็ล้มไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายใหม่ ป้ายสวนทุเรียนตุลตาณจันทบุรี อย่าลืมมา อัปเดตนะครับ มาถึงที่นี่มาถึง location นี้ ต้องถ่ายรูปคู่กับป้ายหน่อยจะได้มาถึงนะครับ อ่ามาเยี่ยมมาชมกัน นิดกันหน่อยก็ยังดีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ขอมาแวะ ถ่ายรูป แอคสักนิดหนึ่งนะ ชื่นใจแล้ว คนทำสวนก็ชื่นใจแล้วครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันไม่เพราะ เราไม่มีขายหน้าร้านนะครับ เราจะเป็นให้เที่ยวอย่างเดียวครับ นี่มันหล่นครับไอ้พวกตัวเล็กๆน้อยๆ พี่ดีดน้องนะครับ เพราะว่า พี่มันเยอะ อ่านั่นนั่นนั่นเยอะ ก็เลยดีดน้องลงมากิ้งเลย เต็มเลย นะ อันนี้ขนาดลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวดูนี่ลูกลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆก็ยัง กิ้งลงมา อันนี้ มีเนื้อยังไม่รู้ไม่เป็นไร อ่ะ นู่นขึ้นไป นะครับ ทุกคน พามาอัปเดตมาชมสวนบรรยากาศเย็น ชื่นใจดีเพราะว่าเมื่อวาน ฝนตก เมื่อวานฝนตกก็ ทำให้ ชาวสวนมีทั้งดีใจและเสียใจ นะครับไอ้ที่ดีใจคือไม่ต้องรดน้ำ ไอ้ที่เสียใจคือลมมาด้วยแล้วพี่เขาแถมมาด้วย นี่เริ่มออกเป็น ลูกสวยงามแล้วครับ ที่บอกว่าครั้งก่อนผมบอกว่าเอ๊ะมันพันธุ์อะไรกันนะ เราก็ไม่รู้มันพันธุ์อะไร แต่ลูกมันลักษณะมันจะเป็นทรง สวยงามดีครับ แต่ฟูงาม นี่คือพันธุ์ พวงมณีครับผม พวงมณี ต้นหนึ่งออกไม่ค่อยเยอะ พวงมณีครับผม พวงมณี เดี๋ยวโฟกัสไป ที่พวงมณี ครับ สวยสวย เริ่มดูดีขึ้นเยอะๆนะครับ ก็ ปัญหาของชาวสวนอีกอันหนึ่ง ที่ไม่ชอบในช่วงของ การ การ แตกยอดอ่อน ของ ทุเรียนในช่วงของมีลูก เมื่อเขาแตกยอดอ่อน เขาจะฉีดยาเพื่อสกัด พ่นยา พ่นปุ๋ยเพื่อสกัดยอดนะครับไม่ให้แตกยอด นะครับถ้าเขาแตกยอดเมื่อไหร่แตกใบเมื่อไหร่เขาจะสลัดลูก นะครับ เหมือนเหมือนกับว่า อ่ะเราแข็งแรงแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีลูกอีกต่อไปสลัดออกเพื่อความอยู่รอดของเราอะไรประมาณนี้ นะครับสำหรับต้นไม้ ก็จะประมาณนี้ นี่ลูกใหญ่ๆก็มีข้างบน ลูกใหญ่ๆก็มี ลูกเล็กๆก็มี นู่นเบลอเลย หลากหลายรุ่น เห็นว่า ครับผม ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ ประมาณใกล้ๆวันนะครับอาทิตย์หน้าเดือนหรือเดือนต่อไปเราก็มาชมกัน นะครับว่า ทุเรียนเราจะได้ รับประทานกันเมื่อไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็มี สั่งจองเข้ามาเรื่อยๆนะครับใครอยากทานทุเรียน จันทบุรีเขตช้างข้ามนะครับ เป็นจันทบุรีช้างข้าม รสชาติดี นะ แห่งหนึ่งระดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรี ก็อยู่ที่สวนตุนตาลนี่แหละครับนะ ก็สามารถสั่งจองได้ครับ ที่ หน้า เฟซบุ๊ก นะครับ ก็สั่งจองไปเลยครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ